ปลูกพืชหวังผลนะคะ วันนี้ก็มาปลูกกระเจี๊ยบนะคะ เพื่อนเอากระเจี๊ยบมาให้ ผู้ใหญ่ใจดีดีกว่า เมื่อวานก็ถามหากระเจี๊ยบ กระเจี๊ยบเนี้ยสามารถทำกับข้าวได้นะคะ ลูกของมันก็เอามาทำน้ำกระเจี๊ยบ ส่วนยอดของมันเอามาใส่ปลาต้มปลานึ่ง เรียกว่าอะไรอะ ทำกับข้าวเก่งซะด้วย แต่ว่าการใส่ปลานึ่งก็คือเราก็ใส่ปลาทู ใส่น้ำใส่เกลือ แล้วก็เนี้ยค่ะ ใส่ยอดมัน มันก็จะทำให้เรามีรสชาติ กับข้าวของเราก็จะออกเปรี้ยวๆหน่อย ที่สำคัญก็คือมันทำให้ถ่ายง่ายถ่ายสะดวก แล้วก็ไม่อ้วนแน่นอนค่ะ ซันมาซันมานะคะ อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป YouTube ให้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะรอดูกันว่านานไหมกว่ามันจะโตขึ้นมาจะได้เก็บยอดกิน ชอบมากเลยนะคะ ยอดกระเจี๊ยบ